รูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีมุม บี เอ ซี คือมุมที่เขาให้ตรงนี้นะ ห้าสิบสอง องศา จุด D E และ F อยู่ในรูปนี้นะ เป็นจุดภายในรูป รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้นะ ทำให้มุม เอ บี ดี ทุกคนมองตามนะ เอ บี ดี มุมนี้ มุมนี้นะ เท่ากับมุม ดี บี อี ดี บี อี คือมุมนี้ ฟึบ เท่ากับมุม อี บี เอฟ ก็คือรูปนี้ อ่า ดูเส้นสีแดงตาม และเท่ากับมุม เอฟ บี ซี ก็คือซีกด้านซ้ายอะ ซีกด้านซ้ายเนี่ยคือทุกมุมเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้น อ่ะ ไอ้เละๆตรงนี้ครูน้ำขอลบนะ เดี๋ยวเขียนแล้วไม่รู้เรื่อง สี่มุมนี้เท่ากันหมดเลย ครูน้ำใส่เป็น x หมด x ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ x ไปก่อน รู้ว่ามันเท่ากัน อีกฟากหนึ่งที่มันบอก มันบอกว่าอะไร มันบอกว่า เอ ซี ดี ทุกคนรู้ว่ามุมนี้ เห็นไหม ดี ซี อี มุมนี้ อี ซี เอฟ และ เอฟ ซี บี สี่มุมนี้โจทย์บอกว่าเท่ากัน ใช้ x ไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้ใช้ x ไปแล้วนะ ฝั่งนี้เป็น y ค่ะ เชื่อไหมว่ามันเหมือนยาก แต่ว่าสี่บรรทัดเสร็จละ จริงๆ คราวนี้อย่าเพิ่งไปซีเรียสว่ามันถามหามุมไหน อ่ะ ดูตรงนี้กันนะ สามเหลี่ยมชิ้นใหญ่เนี่ย ทุกคนรู้ว่าสามมุมรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคไหม สามมุม ครูน้ำเอามุม A บวกมุม B บวกมุม C ต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ จับมุม A บวกมุม B บวกมุม C สมบัติของสามเหลี่ยม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้ามันไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ อันนี้ทุกคนต้องรู้ เสร็จแล้วทำยังไง หนูไปดูที่มุม A มุม A เขาบอกว่า ห้าสิบสอง องศา ฝั่งมุม B อ่ะ ฝั่งมุม B เนี่ย มันมี x อ่ะ ครูน้ำชี้ตัวนี้ให้ดู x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  กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ โอเคไหม กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ และมุม C ภาคนี้นะ อีก สี่ วาย ค่ะ อีก สี่ วาย อ่า เราได้หน้าตาแบบนี้ก่อน อ่า ได้หน้าตาแบบนี้ก่อน มีคนตอบมาแล้วด้วย คราวนี้เขาถามว่ามุม บี ดี ซี มีขนาดเท่าไหร่ สุดท้ายโจทย์อยากได้มุมนี้นะคะ โจทย์อยากได้มุมนี้ อ่า ถามว่าทำยังไงต่อดีล่ะ เราต้องสุ่มเลขไหม x บวก y เป็นเท่าไหร่ ไม่ต้อง เพราะว่าหนูไม่มีทางที่จะรู้ว่า x เท่าไหร่และ y เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันมีวิธีการจัดการรูปแบบนี้ ย้ายข้าง ถ้าครูน้ำเอา ห้าสิบสอง กลับไปฝั่งนู้น เรื่องสมการคือย้ายไปลบ เราจะเหลือหน้าตาแบบ สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย ห้าสิบสอง ก็คือ หนึ่ง ร้อยสิบแปดใช่ไหมเอาหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฟึบ ตัวนี้นะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา ถามว่า อ้าว แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะทำแบบนี้ สังเกตรูปนี้รอไว้ รูปนี้นะ อ่า โอ้โอ้โอ้ขอระบายสวยๆ ทุกคนดูรูปนี้รอไว้ค่ะ ถ้าเราจะมองแค่รูปนี้ อ่า ครูน้ำจะขอวาดรูปออกมานิดนึง เผื่อน้องดูแล้วจะเข้าใจมากขึ้น ฟึบ ตรงนี้นะ ถ้าครูน้ำวัดที่มุม D B แล้วก็ C มันจะวัดขึ้นไปก็คือสามช่อง โอเคปะ สาม เอ็กซ์ ทันไหม และตรง Y ฝั่งนี้ก็อีกสามอันก็คือ สาม วาย และมุมนี้คือมุมที่โจทย์อยากรู้ อันนี้คือมุมที่โจทย์อยากรู้นะ สิ่งที่เมื่อกี้เราได้มา สิ่งที่เมื่อกี้เราได้มา สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันเอามาใช้งานได้ค่ะ หนึ่งเลย เราต้องเห็นว่ามันมีเลขสี่เหมือนกัน เราดึงสี่ออกมาก่อน อ่า เขาเรียกว่าการแจกแจงนั่นแหละ เหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้ ดึงสี่ออกมาก่อน เหลือแค่ x บวก y เสร็จแล้วยังไงต่อ สี่ กับ x บวก y มันคูณอยู่ใช่ไหม ย้ายไปหารค่ะ คูณอยู่ย้ายข้างไปหาร หนูจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารสี่ ซึ่งมันจะกลายเป็นเท่าไหร่อะ สามสิบสอง โอเคไหม แสดงว่า x บวก y คือ สามสิบสอง แต่ว่ารูปที่เรากำลังคิดมันคือ สาม เอ็กซ์ กับ สาม วาย เพราะฉะนั้นถามว่า สาม เอ็กซ์ กับ สาม วาย มีค่าเท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ กับ สาม วาย หนูก็เอา สาม คูณ สามสิบสอง จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ใช่ป่ะ เก้าสิบหก อ่ะ แสดงว่ามุมตรงที่ฐานสองอันเนี่ยนะ สาม เอ็กซ์ กับ สาม วาย บวกกันคือ เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมมันรวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซ้ายกับขวาคือ เก้าสิบหก มุมยอดจะเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากการเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย เก้าสิบหก ค่ะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลย ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบสี่ ค่ะ ข้อนี้ตอบ แปดสิบสี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย จบ อีกหนึ่งข้อ สบายไหม สบายมาก สบายมาก มันใช้แค่ความรู้พื้นฐานที่หนูมีนั่นแหละ แต่ว่ามันต้องเคยถูกฝึกมา เพราะว่าเมื่อกี้ครูน้ำเห็นว่า ว่ามีคนทำได้ อ่า ว่ามีคนทำได้ มี